สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะทำน่องไก่ทอดลาบแซ่บในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะคั่วข้าวก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราตั้งกระทะนะครับ เปิดแก๊ส ใส่ ข้าวลงไป แล้วคน อย่าให้ไหม้ ต้องคนไปเรื่อยๆนะ อย่าหยุดมือ ข้าวคั่วของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะ เราจะรอให้เหลืองอีกนิดนึง ข้าวคั่วของเราก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับ นี่นะครับข้าวคั่วของเราก็คั่วเสร็จแล้ว เราจะนำไปโขลกนะ เรานำครกมานะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป เราจะทำการโขลก นี่นะครับ เรากำลังโขลกอยู่นะครับ จวนจะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับข้าวคั่วของเราจะได้ในลักษณะแบบนี้ ส่วนผสมของเราทั้งหมดมีดังนี้ ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา มะนาว แป้งทอดกรอบ น้ำมันพืช น้ำตาล และน่องไก่เล็กที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มด้วยการใส่ น้ำปลาก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำตาล น้ำมันพืช และบีบมะนาวลงไป และทำการขยำ ให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งทอดกรอบ พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วเราจะขยำให้เข้ากัน นี่นะครับ ไก่ที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะพัก ใส่ไว้ในตู้เย็นพักไว้ประมาณ 20 นาที ไก่ของเราก็ได้ที่แล้ว เราจะนำไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน เราจะทำการเรียงไก่นะครับ ลงไปทีละชิ้นทีละชิ้น นี่นะครับเราเรียงไก่ไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปทอดเลย เราจะเปิดเครื่อง เราจะใช้โหมดทอดไก่ เราจะใช้อุณหภูมิ 160 เป็นเวลา 20 นาที ของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องปิดแล้วเราจะ ดึงออกมาให้ดู ไก่ของเราก็เหลืองแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับหน้า ทอดให้ดูอีกทีหนึ่ง เราจะทอดซ้ำอีกเที่ยวนะครับ ใช้เวลา 10 นาที 160 ไก่ของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกมาให้ดู นี่นะครับไก่ของเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เหลืองสวยดีเลย น่าทาน เราจะจัดใส่จานให้ดูนะครับ เราจัดใส่จานแล้วนะครับ น่าทานไหมครับ สูตรนี้พ่อวิทย์ confirm นะครับว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ